នាងក្រកឡើងប៉ាំសំលេងកូនស្រែកឡើងប៉ាំងនាងក្រកវាយឡើងប៉ាំកូនស្រែកឡើងប៉ាំងថាកូនស្រែកលឺយ៉ាងខ្លាំងលឺដល់ម៉ែឪកូនថាខាងលែងណាខាងកើតខាងជើងខាងត្បូងដែលបានស្រាប់នាងសំប៉ងក្រមុំ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับรายการ Family Holiday ครอบครัววันหยุดค่ะ และทุกครั้งนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้มากกว่าความเพลิดเพลินค่ะ คุณผู้ชมคะเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมเราถึงเรียกคนที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าอีสาน หรือทำไมในภาคอีสานนั้นถึงมีภาษาพูดภาษาท้องถิ่นที่แตกต่างกันมากมายจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในอีสานใต้ค่ะจะเห็นได้ว่ามีหลายกลุ่มชาติพันธุ์หลายภาษา และยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม ในบางท้องที่ของจังหวัดศรีสะเกษนั้นนะคะ ว่ากันว่าพูดภาษาเขมรค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนกับภาษาเขมรทั่วไปนะคะ
ណមេ អូប្រ
น่าสงสัยไหมล่ะคะ
ស្រីស្ដាំតចកមួយមានបនគួយកបងវិញសិនត្រង់ណាពីដើមហើយដើមអញមិនលឺសំលេងស្ដឹងអើយនៅវិទ្យុម៉ែមិនដែលណឃើញមុខទេសិនកាន់ឡងឯណែនឹងសំប៉ងផ្ញើសំលេងក្នុងស្រងណកាន់តើយម៉ែអូនទៀង
หมู่บ้านขะแมร์บ้านกุดนาแก้ว อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนั้นนะคะ คุณผู้ชม เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปลายปีพุทธศักราช 2558 นี้แล้วค่ะ ซึ่งการที่เราไปที่นี่นะคะ เราจะสามารถได้เรียนรู้ได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวขะแมร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม วัฒนธรรมประเพณี หรือว่าการทอผ้าลวดลายพื้นเมืองของชาวขะแมร์ค่ะ
ស្នេហ៍អើយរំដៃកូនទៀងដំកងានឹងសុំខរំណាយាយតាណកូនមិនព្រៀងវាសនាមកជួបយាយតាទីថយអើយណបែវអើយស្រីប្រុសដែលបានស្ដាំកងានាងតងអសមយម៉ែអូនាងមានអាយុវែងច្រើនច្រើនដើ នាងក្រកឡើងប៉ាំ
ตอนนี้ก็เป็นการทำงานการเธอการของแม่การรวเนาในการดำเนินชีวิตนี่ก็เป็นมวยส่วนในการรวเนาคือจะมีการกถาการตะบานการกวักการเธอมอ
สบายมอ เธอมอเธอโสด
เธอมอเธอโสดแม่นเจริญอย่าง
จองสมปวด
จางสมบัติ
สบายแซง
เพื่อเป็นการเธอเป็นการสร้างรายได้ របស់บ้านเพื่อเป็นการซ่อมเตรียบในการสลิกตนับนั่นแหละโดยมือว่าบาทเมียนการจองลายสมบัติการเลียบซีการเว
กอดจองสมปวด
การจลวโซดนั่นแหละ
จ้า
เมียนการรวมเคนียตอนนี้ก็รวมได้เคนียเธอบาทนี่คือการดำเนินชีวิต ในการ กิทาการสลิกตนับก็มีการគេហៅអីគេហៅខ្វាក់ណោះគេខ្វាក់ក តបាញ
กวะ กวะ
ខ្វាក់តបា ញធ្វើ
กระวีตบายกระจลัวเธอลายนี่ลายนู่จรืนลายจ้าอย่างเช่นอันนี้ก็ลายจำริดประดาว
រវេ ลายจอกเนียงนะ ลายจอกเนียงนอกกับเมียนการวี
ลายพนมกบาจ้า
ลายขนมกบาเมียนเจริญอย่างนะบานแม้แต่ลายเซ็งเซ็งมาบานยังซื้อบานเจริญเยอะก็อย่าตะลวกนอ
จ้า จ้า
ลวกยอประเพื่อมาเปรอในการเฮียถ้าติเปรอติงไอบาน
จ้า
ติงโฮบอาหารหรือว่าตุกเปรอช่วยกาช่วยเฮียบานสมปัดนี่ก็ สมแสงก็เกิดผลิตภัณฑ์บาทสำหรับเรียมเนียนการมาทาการแต่งงาน
จ้า จ้า
การอะไรก็แล้วแต่บาท
เป็นวัฒนธรรมคนยืง ของขแมรยืงจ้า
รวเนา ก็ต้องเมียนเป็นผลงาน โดยเธออ้อยเมียน ระบอเนาะ เธอบนก็ต้องยตดะบาทยตดะบนกับบานยตสลิกตนบ ยตเธอเครื่องสมเตียสารพัดเธออ้อยเมียนรายได้บะตรวติงเจนเนาะ
จ้า
บะเตียติงเจนที่เทวะ
แม่เอา យើងนำដាក់មកពីប្រដើមយ៉ាងណាផងយើងក៏ធ្វើតាមម៉ែឪពីប្រដើមយ៉ាងចោបានដាក់បានតបាញថាទេមកថាទេសូត្រ
ก็เธออ้อยเกิดรายได้เนาะในการเธอรวเนา
ចាបានលក់បានចាយឡាចា
เลยเฉพาะมือชนะก็เมียนติดเตบาน เธอยืงเมียนรายได้ประหยัดค่าใช้จ่ายก็ต้องครัวซายืงเนาะ
จ้า
เพราะครูซายืงเมียนรายจ่ายเจริญแต่ยืงมารุมเนี่ยเธอก็อ้อย ที่หามอ้อยเกิดวิเลียว่างเนาะ
ចាช่วงแค่เธอស្រែយើងក៏ធ្វើស្រែសែន ช่วงแค่เธอមកយើងក៏ធ្វើមក
โดยเฉพาะแม่จากแกก็ฝึกเขียนแจ้เนาะไปเดิมกับเต้าแจ้เวลาเต้គេថាបើបានមករួមមើលគ្នាក៏ ศึกษาถ่ายทอดความรู้ความแจ้ยืง แจ้เตาแจ้มอជួយគ្នានេះ ជូនត នេះនោះជូនតនេះក៏វាក៏ចេះគ្នាចេះឲ្យធ្វើការរួមដៃគ្នាណាបាន
នេះនោះ
ที่บ้านกุดนาแก้วแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชม เราจะได้สามารถมาเรียนรู้และก็สัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชนเผ่าเขมร ซึ่งเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษมาช้านานแล้วค่ะ อันประกอบด้วยสวย ลาว เยอ และชนเผ่าเขมร ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมที่กูดว่าสามารถบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ ถึงเสน่ห์ของอีสานใต้ได้ก็คือเรื่องของเครื่องแต่งกายของชาวอีสานใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ล่ะค่ะ ได้ถูกสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตา รุ่นยาย มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานให้เราได้ดูชมกันค่ะ
នាងក្រកឡើងប៉ាំសំលេងកូនស្រែកឡើងប៉ាំងនាងក្រកវាយឡើងប៉ាំកូនស្រែងឡើងប៉ាំងថាកូនស្រែកលឺយ៉ាងខ្លាំងលឺដល់ម៉ែអូកូនថាខាងលែងណាខាងកើតខាងជើងខាងត្បូងដែលបានស្រាប់នាងសំប៉ងក្រមុំនាង ស្រី
ชาวขแมร์นั้นนะคะ เขาก็จะมีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารการกินที่น่าสนใจมากๆค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือขนมเวอระพอมค่ะ ซึ่งจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับขนมภาคกลางค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านของชาวขแมร์หรือว่าชาวเขมร ชนเผ่าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
នាងក្រកឡើងប៉ាំសំលេងកូនស្រែកឡើងប៉ាំងនាងក្រកវាយឡើងប៉ាប់កូនស្រែងឡើងប៉ាំងថាកូនស្រែកលឺយ៉ាងខ្លាំងលឺដល់ម៉ែអូកូនថាខាងលែងណាខាងកើតខាងជើងខាងត្បូងដែលបានស្ដាប់នាងសំប៉ងក្រមុំនាង
ប្រវត្តិនេះគេធ្វើនំវរភោមគេក៏យកទឹកមកយកវរភោមមកកបុកបុកក៏គេត្រាំទឹកត្រាំទឹកគេក៏យកមកច្រោះច្រោះរួចគេក៏យកមកប្រាក់នឹងសៅដាក់ស្ករដាក់ដូងតែសម័យเมื่อก่อนสมัยមុននេះมันបានដាក់វាមិនកើតដូងមិនកើតស្ករគឺសម័យបុរាណគេមិនបានដាក់ដូងដាក់ស្ករគេធ្វើជាជាទៅក៏វាក៏តង់រមាស់ឡារមាស់វត្តភូមិណាតែសប្ងៃគេកើតដូងកើតស្ករគេក៏ដាក់ដូងដាក់ស្ករទៅហើយវាក៏បើធ្វើយ៉ាងសម័យเมื่อก่อนอย่างสมัยមុនក៏ធ្វើក៏មិនឆ្ងាញ់ទេគឺវាមិនកើតស្ករកើតដូងធ្វើតាមបុរាណបុរាណវាកើតតែវត្តភូមិយ៉ាងเดียวสมัยនោះក៏ដូងក៏មិនកើតស្ករក៏មិនកើតបែបបុរាណមិនកើតអីយកទីវត្តភូមិមកធ្វើសែនតានិមន្តដល់សែនតាកើតស្ករក៏ហមផែនតិចតួចแค่นี้គេក៏មកដាក់ក៏ធ្វើនំកញ្ចប់មិនបានធ្វើនំវត្តភូមិតែធ្វើនំកញ្ចប់បើធ្វើដាក់ច្រើនក៏រមើសបើដាក់មិនច្រើនវាក៏មិនខ្មៅមិនឆ្ងាញ់ទេនេះវាក៏រមើសឡាเป็นธรรมดาណាដាក់ប៉ុណ្ណេះណា ម៉ាក់នេះវាប៉ុណ្ណេះ គេក៏បានហូបទៅអ្នកមិនឆាប់គេក៏មិនធ្វើទេ ប៉ុន្តែសប្ងៃវាក៏សកក៏ដូងដាក់គេក៏ធ្វើទៅវាលើឆ្ងាញ់លើក្អូបគេក៏ឆប់សម័យពីដើមញ៉ៃហូបទៅញ៉ៃស៊ី <laughs> តែសប្ងៃគេថាហូបភាសាខ្មែរពីដើមគេមិនធ្វើល្អអញ្ចេះទេគេធ្វើជាងណា។
การเดินทางท่องเที่ยวในปัจจุบันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ไร้พรมแดน พื้นที่อีสานใต้ก็ได้รับโอกาสนี้เช่นกัน ด้วยเหตุที่ว่า เรามีพื้นที่ติดกับ ประเทศเพื่อนบ้าน มีด่านชายแดนถาวร สามารถ เข้าออกกับนักท่องเที่ยวได้ เช่นด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด่านช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในกลุ่ม AEC เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเรามีเรื่องราวของเส้นทางท่องเที่ยว ที่เรียกว่าเป็นสตอรี่ทางการท่องเที่ยว เรื่องของอารยธรรมขอมโบราณในพื้นที่อีสานใต้ และเชื่อมต่อไปสู่ ปราสาทนครวัดของประเทศกัมพูชาได้ ทำให้เส้นทางตามรอยอารยธรรมขอม เที่ยวสองช่องท่องสองแผ่นดิน เป็นที่จับตาและเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น